มันเดย์ถามว่ากดส่วนต่างกลัวเวรกรรมไหมครับ
พี่เคยให้เช่าพระไหม ต้องถามพี่อย่างนั้น เนาะ ถ้าพี่เคยให้คนเช่าพระเนี่ย แล้วพี่ ตอบผมแบบที่เรียกว่าตรงไปตรงมาเหมือนว่าพี่เคยเอาไปขายไหม พี่เคยทำงานด้านนี้ไหม ทุกอย่างเนี่ยที่ผมถามไปพี่ตอบก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะตอบพี่แบบชัดๆเลย ถ้าเราเข้าใจตรงกันนะเดี๋ยวแบบวันนู้นที่แบบถามเรื่องคุณแผนเข้ามานึกออกไหมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเข้าใจคนละความหมายกันเนาะวันนู้นต้องขอโทษพี่เขาด้วยเรื่องพระคุณแผนเนาะเพราะพี่เขาพูดถึงอีกด้านหนึ่งถ้าพี่บอกว่าผม กดพารา แล้วกลัวเวรกรรมไหมเนาะพี่ นะ ตอบผมก่อนว่าพี่เคยซื้อขายไหมเนาะถ้าพี่เคยซื้อขายแล้วผมจะได้อธิบายให้พี่ฟังได้ง่ายขึ้นนะครับหรือว่าพี่เคย ขาย หรือว่าให้ผมเช่าเนี่ย แล้วผมไปทำให้พี่แบบเสียใจอ่ะ พี่บอกผม วันก่อนลูกค้าเราเช่าพระสมเด็จมามีลูกค้าโทรมาขอเช่าใช่ปะ ใช่ปะ องค์ซ่อมใช่ปะ แล้วคุณลุงเขาบอกว่าไงบ้าง ให้เราเอาพระไปส่งที่ไหน กำไรเท่าไหร่องค์นั้นกำไรเท่าไหร่เอาจริงๆเลยตอบไปตรงๆเลย300,000 310,000อ่ะกำไรเท่าไหร่เอาตอบตรงๆเลยเรากำไรเท่าไหร่ เอาไม่บอกไปตรงๆเลยไม่ต้องไปอ้ำอึ้งหรอก กำไรเท่าไหร่ 40,000 บาทลงทุน370,000ต้องออกใบรับประกันให้เนาะหักได้ไม่เกิน 15% คุณลุงเขาตั้งเครื่องไก่มานะแล้วก็ต้องขับรถไปส่งถึงปาจีน นี่เรื่องจริงนะที่ผมพูดไปเนี่ย
ใช่
แต่ผมก็บอกไว้ผมบอกตรงๆนะว่าผมก็ยินดีทำงานให้นะเขาไว้ใจเรามากนะเขาบอกเอาองค์เนี้ย คุณพจน์ ขออย่างนี้ได้ไหม แล้วก็ขับรถมาส่งเขาได้ไหม บางอย่างเช่าอ่ะเรามองอะไรก็ได้อ่ะมันง่ายหมดแหละนึกออกไหมแต่ว่าจริงๆแล้วว่า สิ่งที่ผมเชื่อไหมว่าตั้งแต่เช้าผมเช่ามาเนี่ยผมไม่มีกำไรเลยผมซื้อไปประมาณสักหลายหมื่นแหละก็ ผมก็ทำงานให้ลูกค้าหมดนั่นแหละ เนาะแต่ถามว่าผมอยู่ได้ไง ผมเป็นคนที่ รอบจัดมาก ไม่ใช่รอบจัดในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมแต่ผมทำงานด้วยความตั้งใจ เก็บเล็กผสมน้อย เหมือนกับผมขาย หมูปิ้งกำไรไม้ละ2 บาทอะ แต่ผมขายล้านไม้อะ ใครที่จะมาลอบจัดเท่าผมได้เนี่ยผมยกคะแนนให้ไปเลยวันนี้ผมทำงานหนักมาก ตั้งแต่หลักร้อยจนเป็น10 ล้านเนี่ยผมทำงานทุกระยะ หลังบ้านผมเนี่ย มันเป็นฟันเฟืองที่เรียกว่าเล็กมาก มันวิ่งอยู่ตลอดเวลา ผมไม่เคย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนอื่นไม่ทำผมทำอ่ะ
ใช่
ผมถึงบอกว่าคุณไปเปรียบเทียบเลยราคาทองคำอ่ะคุณไปขายเลย ทุกร้านที่รับซื้อทองอ่ะคุณไปขายแล้วคุณมาลองเทส ที่อาคารพจน์ท่าพระจันทร์ดู คุณจะได้ราคาที่ดีอ่ะ ผมมั่นใจเพราะว่า สุดท้ายของการทำงานผมรู้ขั้นตอนทุกขั้นตอนแล้วผมกล้าทำในสิ่งที่มันละเอียดและเล็กที่สุดอ่ะ ผมถึงบอกว่าพระที่ราคาคุณไม่ถูกใจคุณลองดูก่อนแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆคุณเว่อร์อ่ะมันก็ไม่ได้เพราะว่าในสต็อกผมมีของ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะอธิบายให้ฟังว่า คุณไม่ต้องบอกว่าผม เวรกรรมผม เอานะ คุณยังไม่รู้จักผมกันแล้วกันถ้าคุณรู้จักผมคุณจะไม่พูดคำนี้หรอกเชื่อผม ผมรักลูกค้าจริงๆนะ ผมไม่รู้จะพูดยังไง ผมรักลูกค้าจริงๆลูกค้าที่ซื้อผมเนี่ยนะหรือเช่าผมเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ผมก็ต้องดูแลอย่างดีที่สุดเพราะเขาทำให้ฟันเฟืองผมเดินได้ ผมไม่ได้โลกสวย เฮ้ยผมชอบผมอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ ผมอันไหนผมรักผมก็เก็บจริงๆ อันไหนผมซื้อขายผมก็ซื้อขายจริงๆคือฟันเฟืองผมมันถูกหมุนได้ด้วยการ ซื้อและการขายอย่างเป็นจริง ผมถูกสั่งสอนมาแบบนี้จริงๆลูกค้าผมเนี่ยเป็นคนที่สั่งสอนผมหลายๆท่านผมยอมรับจริงๆลูกค้าผมที่เรียกว่าผมนับถือเคารพรักหลายๆท่านสอนผมมานึกออกไหมผมรับรู้และรับฟังนะเพราะเป็นผู้ใหญ่หลายๆท่าน นะสิ่งที่สำคัญผมตั้งใจทำงานนะครับนะอยากจะให้เข้าใจพี่เชื่อผมถ้าพี่ยังไม่รู้จักผมจริงๆอ่ะพี่แบบ พี่เอาเหตุเอาผลคุยกับผมอ่ะพี่อะไรเมื่อกี้เนี่ย
พี่ซันเดย์มันเดย์
แต่ถ้าเกิดพี่ใช้จินตนาการมาคุยกับผมหรือฟังคนอื่นมาคุยกับผมนะ พี่เชื่อผมพี่จะอยู่ในความมืดอ่ะ